ธรรมะนำชีวิต ข้อคิดแบบเซน ผู้เขียน พระมหาเถราจารย์ซิงหยุน ตอน 日日是好日 ทุกวันคือวันดี ขอเพียงภายในจิตใจดี ทุกวันคือวันดี ทุกสถานที่เป็นมงคล มีคนบางคนเวลาจะแต่งงานย้ายบ้าน ต้องหาวันมงคล จะสร้างบ้านจัดงานศพ ต้องดูฤกษ์ยาม ดูกระทั่งทิศทางฮวงจุ้ย ความจริงทุกวันคือวันดี ทุกสถานที่เป็นที่มงคล ในโลกนี้ วันหนึ่งวันหนึ่ง มีคนมากมายแต่งงาน แล้วก็มีคนอีกมากมายที่หย่าร้าง มีคนมากมายเลี้ยงฉลอง แล้วก็มีคนอีกมากมายที่จัดพิธีไว้อาลัยศพ เวลาไหนคือเวลาดี ฤกษ์ไหนที่ไม่เป็นมงคล ดูนั่นสิ บนถนนสายเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน บ้านช่องเหมือนกัน มีบางคนโชคดีร่ำรวย มีบางคนล้มละลาย มีบางคนเจริญก้าวหน้า มีบางคนพบอุปสรรค จุดบกพร่องของฮวงจุ้ยพวกเขาอยู่ที่ตรงไหน ดังนั้น ฤกษ์ดีทิศทางดี ไม่ได้อยู่ภายนอกกายใจ ขอเพียงภายในจิตใจดี ทุกวันคือวันดี ทุกสถานที่เป็นมงคล ฤกษ์ยามก็ใช่ว่าจะไม่มีดีเลว ทิศทางก็ใช่ว่าจะเลือกไม่ได้ เช่น ถ้าคุณจะนัดให้มีการประชุมตอนเช้า หกถึงเจ็ด นาฬิกา จะให้คนตื่นแต่เช้ามาเข้าประชุม ฤกษ์ยามเช่นนี้ไม่เหมาะแน่ คุณจะเริ่มงานให้คนมาทำงานตอนดึกดื่นเที่ยงคืน นี่ก็เป็นเวลาที่ไม่เหมาะ หรือถึงกับเชิญซินแสดูฮวงจุ้ยเฟ้นหาฤกษ์งามยามดี เลือกเวลาดีคือ ห้าถึงหก โมงเย็น ทำพิธีฝังศพ เวลาโพล้เพล้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แขกเหรื่อที่มางานฝังศพ เมื่อเสร็จพิธีต้องพากันจุดคบถือเทียนคลำทางกลับบ้าน ฤกษ์ยามเช่นนี้จะดีได้อย่างไร ดูฮวงจุ้ยไม่แน่ว่าจะดูทิศทาง ดูด้านหน้า ด้านหลัง ดูซ้ายดูขวา ขอเพียงท่านรู้สึกว่าเหมาะสม เห็นว่าสมควร ตรงนั้นแหละคือที่ที่ดี เช่นผู้ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ทุกวันที่เขาเข้าวิหารสวดมนต์ไหว้พระ เดินเข้าโรงอาหาร เขาก็ต้องเลือกที่ที่ดีเช่นกัน เพราะเวลาย่างเข้าประตูวิหาร สายตาสอดสายเลือกที่ที่เหมาะที่จะไหว้พระ เลือกที่ที่เขาจะตีเกราะเคาะระฆังได้สะดวก เมื่อเข้าโรงอาหาร ก็ต้องเลือกนั่งตำแหน่งที่ใกล้คนเดินเติมอาหาร ตรงนั้นแหละคือฮวงจุ้ยที่ดี ห้องรับแขกในบ้าน จัดวางหิ้งบูชาพระ หิ้งเซ่นไหว้บรรพชนตรงนั้นแหละ คือฮวงจุ้ยที่ดี ในห้องรับแขกตั้งโต๊ะประธานขนาดใหญ่นั่นแหละฮวงจุ้ยดี โต๊ะทำงานตั้งอยู่กลางห้องเด่นเป็นสง่า นั่นแหละมุมดี เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องภูมิศาสตร์ ไม่มีตำแหน่งที่แน่นอน ในพื้นที่ว่างเปล่านั้นไร้รูปลักษณ์ และไม่มีอะไรที่ไม่มีรูปลักษณ์ในความว่างไม่มีทิศทาง ที่ว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตก ทั้งหมดเราเป็นผู้กำหนดมันขึ้นมาเอง ดังนั้นในตำแหน่งที่เรากำหนดขึ้น ถ้าเราเห็นว่าตรงไหนดีที่สุด ตรงนั้นก็คือฮวงจุ้ยที่ดี คือภูมิศาสตร์ที่ดี ฉะนั้นเราควรถือว่าในโลกนี้ ทุกแห่งทุกสถานที่คือที่ดี ในกาลเวลาทุกวันคือวันดี